สวัสดีครับผมพบกับผมโต้งสแตนเลส Channel อีกครั้งครับผม วันนี้พามาดูสินค้าอีกเช่นเคย สินค้าตัวใหม่ ตัวนี้เป็นรุ่น สูง แปดสิบ กระดานกว้าง สี่สิบสี่ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร จากลูกค้า จากนนทบุรีสั่งมา ตัวนี้จะสูง แปดสิบ ทั้งหมด พิเศษก็คือมันมี แปด ขา ลูกค้าบอกว่า อยากได้รุ่นนี้ กว้างสัก สี่สิบ กว่า บอกว่าทำไมไม่เอา หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลย บอกว่ากระดานมันใหญ่ไป ขนย้ายลำบากนิดนึง ก็เลยอยากได้รุ่นนี้ เป็นพรมสีแดง จะกว้าง สี่สิบสี่ เซน ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นขาสแตนเลส ตีนขาปรับระดับได้ เป็นปุ่มพลาสติก แข็ง เป็นสแตนเลส มีมุมกันกระแทก เป็นมุมพลาสติกเสริมให้ จะเป็นพรมสีแดง แดงสด เป็นไม้อัดแท้ตราภูเขาเกรด เอ ยี่สิบ มิล อันนี้จะเป็นปูพรม รูปแบบใหม่ คือจะไม่ได้พับไปเข้าไปข้างใน เพื่อตอกตะปู แต่เราก็ทากาว กาวยาง ทั้งสองด้าน ทั้งพรมทั้งไม้ แล้วก็ ตีให้เข้ากันให้เรียบ เพื่อความแน่นหนา มันมี แบบลูกค้าเคยทักมาว่าเคยใส่แล้วตัว ที่พับมุม พับขอบไปข้างในนี้เวลาใส่ขา จะขยับไปขยับมาแล้วจะให้พรมมันเปิด ผมก็เลยตัดปัญหาไปก็คือผมจะไม่พับไปเข้าเข้าไปข้างในเพราะว่ามันมีมุม พลาสติกช่วยยึดไว้แล้วก็ทากาวแน่นหนาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คือเวลามุมมันเปิดไปดูแล้วไม่ค่อยสวยเวลา ผมพับไปข้างในแล้วไอ้ตัวนี้เวลาเขาใส่ ขาไปบางทีใส่ไม่ถูกรูนี้ตัวขาก็ขยับ มาโดนพรมทำให้พรมเปิดดูแล้วไม่สวย ก็เลยทำวิธี ตัด ให้มันเสมอกับไม้ เพื่อป้องกันโดนขาไถลถูไป ทำให้พรมเปิดดูแล้วไม่สวย ก็เลยลองทำวิธีนี้ดูก็ มันก็โอเคครับผม งานของเรา จะส่งวันนี้ เป็นขาตัวสูง แปดสิบ ไซส์มาตรฐานกว้าง หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ พรมอยู่ข้างในบ้าน อันนี้จัดเตรียมส่งให้วันนี้ ลูกค้า ลูกค้าประจำสั่ง เป็นร้านขายส่ง ครับผม ก็มารีวิวให้ทุกท่านดู ตัวนี้จะแปดขาทั้งหมด สามช่อง สวยครับ
เราไม่ได้
ก็ขอจบรีวิวคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตาม และลูกค้าที่สั่งมาช่วงนี้ก็งานเยอะพอสมควร ใกล้เทศกาลปีใหม่งานก็จะเยอะทุกปี ประจำ อาจจะล่าช้ามาลูกค้าสั่งมาอาจจะล่าช้าช่วงนี้ล่าช้า สองสาม วัน ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้งานทำไม่ทัน ครับผม ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับผม สวัสดีครับ